ก็กล่าวทักทายไปทาง FC และท่านผู้ชมที่น่ารักและรูปหล่อทุกท่านครับผม FC ทุกท่านที่รับชมครับผม บุกเมืองสุรินทร์สุรินทร์ ทักทายไปทางทีมงานครับผม เอา มาดูครับ สมบุญ โอ้ ติดลมหรือเปล่าครับ โอ้ ตู้แอร์ตู้แอร์ครับ สมบุญพัฒนา ตู้แอร์ครับผม โอ้ ลงไปลึกเหมือนกันเด้นี่ ตู้แอร์ตู้แอร์ จมมิดแท็กเลยผู้ชม พร้อมดึงพร้อมดึง อันนี้อะไรเพชรเจริญ เพชรเจริญการช่างครับผม นี่ครับโอ้สวยครับเพชรเจริญ เลดด้านเลดเงา เลอ11บน2ไปแท็ก48ปั๊ม23ใจรักเพชรเจริญ ปีไหนเนาะครับเนี่ย สมบุญ260เทอร์โบ สวัสดีหลวงตา ขนข้าวไปขายแล้วครับ12 บาทครับผม ราคาวันนี้ ตันละ12 บาท โอ้ตันละ12,000กิโลละ12 บาท โอ้สวยครับแต่ละค่ายแต่ละอูนี่ สุดจัดครับผมแล้วแต่เอกลักษณ์ รูปทรงรูปแบบ แล้วแต่จัดแต่ต้องจัดมาเต็มทุกคันครับ ล่าสุดป่ะเนี่ยโอ้ใบแท็ก ยังหนาบึกเลยครับ ล้อนำ20สเตอร์29ฟัน น่าจะ48ครับผม สวยครับผมเพชรเจริญ เพิ่งได้เจอคันแรกเลยครับเนี่ย โอ้แหล่งรถจริงๆครับ เจริญ ตัวล่าสุดนะครับเนี่ยใบแท็กยังเต็มหมดเลยครับ ยังหนาบึกเลย ทันหรือเปล่าครับ ว้า ดึงขึ้นแล้วผู้ชม เดี๋ยวเอาสลิงให้สั้นก่อนครับ หลวงตาก็มาลุ้นเหมือนกันครับเนี่ย มันเป็นบ่อเก่าครับผู้ชม แรงสั่งได้เพชรเจริญ ดึงสมบูรณ์ครับผม เดี๋ยวพอโอ้ โหจัด ครับ โหดจัดโหดจริง ความมันเป็นดินบ่อเก่าด้วยครับเป็นดินสมองด้วยท่านผู้ชม
โอ้ยมาไล่ถึงไหนนี่
เราตั้งลำใหม่ครับ แรงสั่งได้ครับผมเพชรเจริญ เอาให้สัญญาณครับผม ไปขึ้นไปไปไป เออ เออ เออเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้การขึ้นแล้วครับผม
โตบ่ฮู้จักฝีมือเฮาบ่เฮาบ่ขึ้นรถดึงได้เดี๋ยวนี้
2023ป้ายแดงมา2 ปีครับ2 ปี3 ปีครับ ถอดป้ายแดงทั้งนั้นเลยครับถอดป้ายแดงมาครับ สมบุญ พัฒนา รถสวยๆครับ รถตีดินก็สวยครับสมบูรณ์พัฒนา เอกลักษณ์สวยจัดสวยจริงผู้ชมโบคู่ครับ เสียงหวานเจี๊ยบครับผม โอ้ดูครับ ดินแบบดินทรายเขาเรียกดินสมองครับประมาณนี้ครับ ไหนๆก็มาก็จัดไป2 คันเลย โอ้สวยไหม เพชรเจริญเนี่ย ไม่รู้รถ ทีมงานคนพื้นที่หรือเปล่าผู้ชม น่าจะทีมงานทางสุรินทร์ครับ ตู้แอร์ ยาวไปเลยครับลงอีกฝั่งนึงครับแปลง ลงฝั่งนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นบ่อเก่า อันนี้รถพื้นที่ไหมตาหรือรถมาจากโน่น อ๋อ รถมาจากสนม อำเภอปราสาท เห็นไหมอ๋อสนมนี่บอก อ๋อสนมรัตนะ ถอดไฟแดงมา2 ปีแล้วครับรถมาจากรัตนบุรี สนม รถเยอะครับ ขาใครขามันครับนายหน้าครับ บอกรถมาลงทุ่งนี้ไม่พอครับผม รถเยอะจัด หลายทีมงานเลยผู้ชม จัดสามชาหน่อยลูกพี่ จัดให้ระเบิดระเบ้อไปเลย สามชาให้เต็มระบบ ของแท้ของแท้ ไปแบบเฉียบขาดครับผม ขึ้นแล้วก็เกี่ยวต่อครับผมจัดต่อเลยครับจัดเต็มระบบเหมือนเดิมครับผม รถเต็มทุ่งนี้ยังมาไม่หมดนะครับท่านผู้ชมบอกว่ายังมีอีกเยอะครับยังมา รถอูสุดจัดเลยครับ บอกเป็นร้อยๆคันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวใจเย็นๆเกี่ยวไปเรื่อยนิ่มๆครับ ก็แล้วแต่คนขับครับผมตั้งเครื่องเร็วเครื่องแรง เกี่ยวใจเย็นใจร้อนนะแต่เกี่ยวใจเย็นๆไปนิ่มๆ เกี่ยวตามสไตล์ครับโชเฟอร์ครับ สูตรใครสูตรมันครับผม ปากเกี่ยว3 เมตรปฏิบัติการอุ้มที่2 ตัน 5 260 แรงม้าครับผม ตาก็เดินเก็บตามขอบแล้วครับ ตาใส่อันนี้ ใส่ตรู กี่ไร่ตานี่ เวลาไร
อะไร
กี่ไร่เนี่ย
12
12 ไร่ของตาขายเข้าโรงสีหมดเลยปะ
เออตาก
ตากด้วยขายด้วย
เออตากหมดเลย
ตากหมดเลย
ครับ ไม่ได้ขาย
อ๋อ
ข้าวพันธุ์ซื้อมาจากสกต
ว้าว ข้าวพันธุ์ซื้อมาจากสกต
ครับโอ้ ไว้ปีหน้า
ไว้ปีหน้าก็คือตากแล้วเราเอาไว้เป็นพันธุ์
ครับ เก็บไว้ฉาง
วัน ไว้ปีหน้าไว้เป็นข้าวพันธุ์
ครับ
อ๋อ เพราะว่าปีนี้ซื้อปีหน้าเราไม่ต้องซื้อ
ครับ ครับ
โอเคครับ ตาซื้อข้าวพันธุ์มาครับ ปฏิบัติการการเกี่ยว3 เมตร260 แรงม้าครับผม JO 84 อันนี้เลท304ครับผม แล้วแต่เรื่องครับ ลูกค้าเลือกได้เลดด้านเลดเงา แล้วแต่อู่แต่ค่ายนะครับผม ก็สอบถามได้ที่อู่ที่ค่ายเขาได้เลยครับผม ลูกข่าว สวยครับผู้ชม แต่ตาแกตากเป็นเอาข้าวพันหมดเลยครับ ก็ระดับฝีมือทั้งนั้นเลยครับ ก็มาเกี่ยวเขตนี้ทุกปี มาดูเพชรเจริญเพชรเจริญ ว้า ทีมงานสนม รัตนบุรีครับผม อ๋อ เลี้ยวอย่างคล่อง ดันให้ระเบิดระเบ้อเลยลูกพี่เกี่ยวให้ชาวนาชอบเกี่ยวให้เจ้าของนารักครับผม แล้วแต่ฝีมือครับผู้ชม เชียบ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็ขอขอบคุณ FC ผู้น่ารักทุกคนและรูปหล่อทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์อนุแซมสายสุขหมูสุขคนด้วยเด้อไม่เอาบองโพนปรกๆเนี่ยไป จัดไปกุสบายครับผมเจอกันใหม่ครับทุกทีมงานครับ ทีมงานสนม